มาแล้วมาแล้วพบกับช่องทางเดียวอีกแล้วนะครับมา เฮ้ย เรามาดูนะครับ ลุงปานสร้าง ปาด
สร้างหลังคา
สร้างหลังคาให้บันไดนะครับ
ก่อนที่ผมจะทำงานได้
อืม มิติใหม่นะครับหลังคา
หาจับตัวเล็กไก่จ้ะ
เฮ็ดแบบนี้ก็เนาะลุงปานเนาะ
ครับพอดีรอบบ่ายให้มันแห้งแล้วนะครับ
อ๋อ ลุงปานเสียดยังนี่ มันแห้งแล้วเสียดยัง
ทาสีขั้นบันไดครับ
อ๋อ
อย่างมามุงไว้ เมื่อเสร็จแล้วก็สิทาสีรอบนอกตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ฟ้า ตกแต่งใหม่หมด ข้างบนเสร็จแล้ว
อืม
ลงมาข้างล่างแล้ว
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปดูนะครับข้างบน
ขึ้นไปเลยครับ
เอานี่ให้พี่นาด้วย เมื่อวาน มันสามร้อยพี่นาให้จ้างสองร้อย เพราะว่าไปซื้อของมาสามร้อย
อืมนะครับนี่นะครับ มาดูราวกันตกนะครับ แล้วก็มีประตูนะครับ กั้นไว้ไม่ให้เด็กๆนะครับ อืมนี่นี่นี่ครับ ประตูนะครับ มาอัปเดตนะครับราวบันได โอ้ยราวกันตกนะครับ บนบ้าน นอก ไปบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ซ่อนซ่อน บ่แม่นตกหลุมนะบ่ซ่อนฮะเฮาอยู่ฮะ
ขึ้นมาได้บ่
อืม อืมครับ
พี่นูน ไอ้ยังเอ้ยโอ้ยมาดิเอ้ยมาสิมาดูกัน
อืมครับราวกันตกก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวขนุนออกไม่ได้ หนุนหนุน หนุนเลย พี่พี่
สองโตเลยตกไปกัน
ลงไปน้ำกันบ่
ลงไปน้ำกันแล้วลงแล้วคือบ่ได้บ่คือนาเดียเด้อ
นาเดียมขึ้นได้ได้เมื่อกี้นี่นะ
นาเดียมันลงไป
ซึม
ตกที่ฝั่งด้วย
น็อตนะบ่ครับ
อืมน้อยใหญ่
อืม เอาเกลียวตลอดนะ
เออเกี่ยวเบอร์ทิปเบอร์ชุดเลยเอาเกี่ยวชุดเลยเด้อ
บอกเขาว่าเกลียวตลอดนะซ่อน
เออเกี่ยวตลอด
ทั้งตัวผู้ตัวเมียเด้อ อย่าลืมตัวผู้ตัวเมียนำได้
นี่นะครับ
ชื่อนั้นเสือนี่
ช่องสิบเซนนี่นะครับ
ตัวผู้กับตัวผู้
พวกตัวเล็กๆนี่ขึ้นมานี่ก็เอาขึ้นมานี่ก็ สบายได้ครับอยู่ได้สบายเลยนะครับ ปานก็จะต้องทำการเก็บสีอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เก็บหมดนี่เลยนะครับรายละเอียดงานข้างบนนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บ รายละเอียดนะครับ พวกราวกันตกพวกนี้ครับ
ตัวเมียครับเด้อ แวนพร้อม เลยลูกใหม่นะแต่บอกระบบเป็น
ว่างๆก็ เด็กๆก็จะขึ้นมา รับลมนะครับ มาเล่น ที่นี่นะครับซึ่งก็ได้ทำป้องกันไว้แล้วนะครับ ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็ สุนัขนะครับที่จะเอาขึ้นมา เพราะช่องห่างมันแค่สิบเซน
ค่ำโลด
ส่วนรายละเอียดด้านอื่นๆก็คง เรียบร้อยก็คงเหลือแต่ หลังคากัน บันได แต่ลุงปานทำชั่วคราวไว้ก่อน เฮ็ดชั่วคราวก่อนเนาะลุงปานเนาะ
ครับเห็ดพอได้
หรือจะเอาแบบนี้ก็เท่ดีอยู่ได้ลุงปานเอ้ย
พอได้เหตุงานมื้อนี้ได้ครับรถไฟ
อืม ให้
บันไดให้
ให้บันไดแห้งก่อนเนาะ
ครับ
กันฝนนะครับฝนตกตลอดเลยนะครับก็เลยเอา ผ้ายางมา ทำเป็นหลังคาก่อน
ครับ
เพื่อให้ พื้น
พื้นแห้ง
บันไดแห้ง
จะได้ทาสี
อืม นะครับ เหตุผลที่ยังไม่ออกไปทำรั้วนะครับรั้วนั่นนะครับ ก็แบบนี้นะครับ
นำพวกนี้ยังไม่เสร็จ
ต้องวิ่งเข้าวิ่งออก แล้วก็เก็บงานยังไม่เสร็จ
เก็บพวกนี้หมดก่อน พี่ใหญ่ถามอยู่
หืม
พี่ผม
เฮ็ดยัง
มาทำรั้ว สั่งคนงานเข้ามาทำรั้ว
อืม
เสร็จเร็วๆ สั่งทีมงานมา ทำช่วย เล่นทางหิมน้ำก่อนเลย
ขนุนออกมาได้แล้วครับโอ้ไปแล้วผม วิ่งเล่นแล้ว วันนี้ก็มีโอกาสได้มาบรร มาดูบรรยากาศนะครับ ในช่วง วันที่หยุด มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนี่ก็คือ หลังคานะครับแล้วก็ราวกันตกนะครับบนตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่เก็บรายละเอียด ทาสีให้ เสร็จเรียบร้อยนะครับเก็บงาน ระดับต่อไปก็คงจะทำเป็น หลังคากัน บันได ซึ่งก็เห็นจุดบอดแล้วล่ะเพราะเวลาฝนตกปุ๊บบันไดที่เป็นไม้นะครับ จะทำให้บันไดที่เป็นไม้นะผุพังเร็วขึ้นก็เลยต้อง มีหลังคา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ก็ยังอยู่ในบรรยากาศนี้นะครับขนุนก็ได้โอกาสแล้วก็เลาะแล้วนะครับ ออกหาเลาะตามภาษา ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดี ครับ